Please head toward Rainbow Temple. Number 3, leave the team. Number 2, leave the team. Number 4, leave the team. Spot an enemy.
แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่ไม่สนใจกูเลย แตกห้าบอท
Marking target location. Marking target location.
บอทอีก แตกเจ็ดบอท แตกแปดบอท อ้าวนี่ก็บอทอีก บินมาก็บอท ร่วง อ้าวแล้วอะไรมันค้างมันนั่นก็บอทอีก ทำไมเกมนี้บอทมันเยอะจริงๆ เฮ้ยมีคนช่วยเพื่อนอยู่
Spot an enemy.
สโมก
Marking target location. Marking target location.
อ้าวไปไหนแล้ว หาย หายไปไหน มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย กินยาก่อน มันหายไปไหน นู่นไงสองตัว โอ้ยโดนเจ็บอยู่ โอ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว แม่งเลงแล้ว ซ้าย โอ้โหเกือบล่วง มีมาอีก ข้างล่าง กินยาก่อน โดดโดดไม่เห็นเหรอ นี่ยิงหลังเลย หมด ไหนเพื่อนมาร์ค อ้าวข้างหลัง บอสอีก
Marking target location.
เรียบร้อยล่วง
Marking target location.
โอ้โหยิงกันสนั่น เฮ้ยคน
Spot an enemy.
หัวแตก แตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง ซ้ำเลย เพื่อนมันจะมาช่วย ยิงกดไปดิ พุ่งไป ยิงซ้ำ เฮ้ยบินบอบิน บินมา โอ้โห ไม่ล่วง โหแอบในพุ่มเหรอแอบในพุ่ม เพื่อนจะมาช่วย หัวแตก ใครยิงใครยิง โอ้โหไม่โดนสักเม็ด ยิงแม่นจัด เอามาไงวะเนี่ย
Spotted enemy.
โอ้โห เจ็บ
Marking target location.
แตก ไม่รู้คนหรือบอทแล้วทีเนี้ย กิน ยา
Marking target location.
ไปดีกว่าเพน ไปแล้วไปแล้วจ้า ตรงนั้นยังไม่ตายกันหมดอีก หลังต้นไม้ เฮ้ย มันบินมาว่ะ เอา จ๊ะเอ๋ เอาดิ เข้าหัวไปดิ สวย ซ้ำไปซ้ำ แตก อ้าวที่หนึ่งเฉยครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับลาไปก่อนครับบาย